สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SO chef วันนี้เชฟพามาชมต้นมั่งคั่ง หรือว่าหมากเล็กหมากร้อยโคนอ้วนๆเตี้ยล่ำซูโม่กันนะครับ นะไปดูเลย เดี๋ยวเทียบฝ่ามือ ขาสวยๆล่ำไม่ล่ำใหญ่กว่าแขนเชฟอีก มาดูนะครับ กิ่งหนึ่ง หนึ่ง สอง ข้างหลังตรงนู้นสาม หน้าสี่ ห้า หก เจ็ด พอจบพุ่ม พุ่มก็จะอยู่ตรงนี้ ฟืบ สวยสดงดงาม เดี๋ยวหมุนให้ชมกันนะครับ แผลยังไม่หุ้มเลย สวยจริงๆต้นนี้ โอ้ยดู มาดูท็อปวิวกันนะ นี่ครับ กิ่งก้านสาขาเขา เราจบยอดนิดเดียวครับ ฝั่งนี้หน้าไม้ โอ้สวยจริงๆต้นนี้ สวยมาก ใครสนใจไม้อยู่ลำลูกกานะครับ ไม้เกรดประกวดเลยนะตัวเนี้ย คืบกว่า30 เซน โคนขาวโป๊ะเลยขาสวยด้วย จะให้ดูโคนครับ ไม้เก่าแก่มาก สวยมาก สำหรับ คนที่ชอบปลูกต้นไม้หรือว่าคนที่ชอบปลูกบอนไซนะครับ สนใจต้นไหนติดต่อมาได้นะครับ จะพาเดินสวนกัน แม่น้ำเกาะหิน เด็กกำลังสร้าง ไอ้ยักษ์ใหญ่ของเรา ม่วงเจริญใบใหญ่ครับ รอพุ่ม จะพาไปชมหน้าบ้านกัน แดดเปรี้ยงครับวันนี้ นี่ม่วงเจริญใบนี้ก่อน ตอนนี้ก็รอพุ่ม ไอ้พวกนี้ก็เด็กกำลังสร้าง ต้นนี้มะนาวเทศ จบแล้วครับ ซอย มาดูพี่ใหญ่กันครับ พี่ใหญ่ประจำบ้าน มะขามก่อหิน ต้นจริงสวยมาก โมกลาเราก็มีนะโมกลา นี่เด็กกำลังสร้างโมกลา โอเคครับเจอกันแค่นี้นะครับ